ใครเคยทำอะไรไว้สิ่งเหล่านั้นเธอเล่ตามเป็นเหมือนเยาวความเลวทรามไมอยู่ไหนกันเนี่ยหาไม่เจอสักทีเฮ้ยอยู่ไหนวะสมุดไข่เนี่ยวะไหน,นลองเปิดดูสิ มีอะไรหรออิม่มมีอะไรมีอะไรหรอไม่รู้ว่ามันคืออะไรไหนข่าบอกไหนลองเปิดดูซิไหนเอาไปให้ข่าดูหน่อยจะจว้ายใช่จริงๆด้วยอิม่มใช่ด้สิแล้วจะทำยังไงดีเฮ้ย อะไรวะตามไปดูหน่อยสิมีอะไรหรออิมโจวนไม่รู้อ่ะพี่ตรวจตอนนี้ของสมุดเป็นอะไรไม่รู้อ่ะไหนเอามาให้ข้าดูหน่อยสิจาจะไหนอ่ะลองเปิดสมุดดูสิ ว้ายจริงๆด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเอาไปให้คุณหลวงดูก่อนนะจ๊ะอิ่มจวนค่ะค่ะเอมคุณหลวงเจ้าคะ่ะฉันเห็นมนตาหาสน์มันอยู่ที่ใต้เตียงทองเกลียวเจ้าคะ่ะ ใช่นะจ้าเจ้าคะฉันเห็นอยู่นะมันมันน่ากลจริจริงอะไหนอเอามาเจ้าคะ่ะม,มนฑาหาเสนมันเหมือนกับชมกมันคือไปสมุดเป็นมนฑาหาเสนมันเป็นไปได้อย่างไร ฉันเห็นอยู่นะเจ้าคะเพราะว่ามนราหาเสน่ห์นั้นมันอยู่ที่ใต้เตียงทองเกลียวคะ่ะฮะฮะอะไรเนี่ยเออคุณหลวงจ๊ะแต่ทองเกลียวไม่ได้ทำนะเจ้าคะนะบอกมาเถอะว่าเอามนราหาเสน่ห์ไปซ่อนไว้ใต้เตียงใช่ไหม ไม่ใช่ทองเกียวไม่ได้ทํานะคุณหลวงทองเกลียวไม่ได้ทําจริงๆเชื่อเธอไม่ใช่เจ้าค่ะเมื่อกี้ทองเกลียวนั้นเอาสมกมานี่ค่ะทองเกียวพูดความจริงเถอะว่าเอาบรรดาเสน่ห์ปซ่อนไว้ใต้เต็นทใช่ไหม ไม่ใช่ทองเกลียวไม่ได้ทำนะทองเกลียวไม่ได้ทำจริงๆฉันไม่เชื่อค่ะไม่จริงนะคะไม่จริงนะจ๊ะแต่แต่ทองเกลียวไม่ได้ทำนะ่ะนะที่แท้จริงทองเกลียวก็ไม่ได้ทำจริงๆนะจ๊ะนะโอ้ยไปแล้ว เดี๋ยวคุณหลวงกลับมาก่อนคุณหลวงคุณหลวงทองเกลียวไม่ได้ทำนะอย่านะโอ้ยลำคันทองเกลียวไปดีกว่า เดี๋ยวข้าไปดีกว่านะ่ะทองเกลียวเอ่อเย่ทองเจ้าคะดูแลทองเกลียวดีๆละ่ะข้าไปแล้วเจ้าคะ่ะ เมื่ออะไรฮะกูถามว่าเมื่ออะไรเอ่อดิฉันเมื่อพูดสิเมื่ออะไรล่ะดิฉันไม่ได้เมื่อเจ้าค่ะใช่เดี๋ยวสิค่ะเจ้าค่ะ so i